อร่อยมากครับไก่อบปี๊บพระบิดา
โอ้ยเรามาจากเขาที่ไกลแสนไกล
ใช่อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่เราต้องไปหาคนใจดีที่มีอาหารให้เรากินแถวนี้ของป่าเราก็หาไม่เจอ ป้าเราไปหาคนดีใจดีกัน
ไป
แล้วเขาจะมีอาหารให้เรากินหรือเปล่าเราไปกันเลย
โอ้ควันเต็มเลย
เฮ้ยควันอะไรน่ะโอ้ยเริ่มหิวแล้วเรารีบเดินกันเถอะเราจะได้เจอคนใจดีหรือเปล่า
ใช่เราหิวแล้ว
เขาน่าจะมีอาหารให้เรากินนะ
อู้
อุ้ยนั่นไงเห็นแล้วควันไฟอู้น่าจะมี
ไฟด้วย
น่าจะมีคนทำอาหารอยู่นะไปไปเร็ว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 โอ้เริ่มหิวแล้วเร็วเร็วเร็วโอ้สวัสดีครับท่านพระบิดา
สวัสดีครับ พวกเจ้ามาจากไหนกัน
ข้ามาจากเขาอันไกลแสนไกลครับ
เจ้าไปทำอะไรมา
ข้าไปหาของป่าครับ แต่ไม่มีอะไรให้กินเลยครับ หิวมากเลยครับถ้าพอจะมีอาหารให้พวกเรากินไหมครับ
ได้ เดี๋ยวข้าจะทำไก่อบพระบิดาให้เจ้ากิน
วู้โอ้มีของกินแล้วเฮ้
ได้ข้าจะทำไก่อบปี๊บพระบิดาให้เจ้ากินเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ขอบคุณครับท่านพระบิดา
ท่านพระบิดา
โอ้
เราจะคุมแล้วนะครับ โอเคลงไป รอครับ โอเค ใช้เวลารอก่อนนะครับพี่น้อง จุดฉลองครับ
ว้าวไก่อยู่
อ่ะปัน
ตอนนี้พระบิดากำลังจะเปิดปี๊บแล้วนะครับ จะเปิดใน3 2 1ว้าวมันสวยมากครับโอ้
ยอดมากสวยด้วย
หอมอร่อยแน่นอนครับ
หอม อร่อยแน่นอนครับสุดยอดหอมอร่อย สุดยอดมากครับ
อืม อืม อร่อย
อ่ะบ้านซูมบ้านอ่ะ
กินซีฟู้ดจังเลย
อ่ะบ้าน
อืมอร่อยมากครับ ไก่อบปี๊บพระบิดาครับ
ครับ สุดยอด
อืม อร่อยมากครับ ไก่อบปี๊บพระบิดา อืม อืม เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆนะครับ อืม
กรอบ
กรอบมากครับ